สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโคนาตะนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Zardy's Maze หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมนะครับ แต่ดูจากภาพนะครับ มันคล้ายๆกับ Minecraft เลย เอาละครับผม เริ่มกันเลย
Let's go.
Loading โอเคครับ เราภาพเกมนี้นะฮะ ก็จะถ้าผมขยับเมาส์นิดนึงเกือบสั่นเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะหันช้าๆนะให้คนไม่เวียนหัว ภาพเกมดูจริงๆผมก็ชอบนะแบบนี้ ตรงนี้ไปไม่ได้ Collect you flashlight and X หยิบขวานแล้วก็ไฟเหรอ ไฟฉายเหรออะไร flashlight อันนี้คือ อันนี้คือไฟฉายเนี่ย Open the gate คือเปิดประตูเปิดไงแล้วไฟไม่ติด
อืม
ปั่นไฟโอ้ต้องปั่นที่หัวค้างนะครับเพื่อปั่นไฟ เอาให้เต็มเลยวะตอนนี้แบบให้ฟันลากไม้ เออนี่ไง
เออมันน่ากลัวจังอ่ะ
น่ากลัวอะไรวะ
เอาไม่รู้
เปิดประตูแล้วครับ โอเค เราออกมาข้างนอก แล้วไฟเราหมดโคตรเร็ว Destroy สามวิทำลายไอหนวดสามหนวดปะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ลองไปดูกันโอเค ระหว่างปั่นไฟผมไม่สามารถวิ่งได้นะครับ เราจะไม่ใช้ไฟนะ เราจะเก็บไว้ก่อน ไว้เวลาจำเป็น มีเสียงในกระบอกเลยนะ
อือฮึ ไม่มีอะไรเลย
ทางไหนบอกดาวมาทางไหน
ไม่เลย เสียงนกเสียงกา
Destroy ที วี ทำลายวัตถุสาม สามอัน ตรงไหนวะ หรือต้องเข้าไปทำลายในนี้ เป็นเขาวงกตนะครับทุกคนดูดิ ผมต้องปั่นไฟฉายเรา เฮ้ยนี่ไงวัชพืช
อะไรอ่ะ
เราปิดไฟไม่เห็นมันนะครับ นี่ว่าเราต้องเดินตามเฮ้ยเฮียเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ เอา
ทุกคน ผมวิ่งไม่ได้
ว้า อันเฮ้เฮ้เฮ้ หนีไปเถอะ
อ้า เออ
เอา
ไอ้สัตว์หนีไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้สตาร์ทใหม่ครับทุกคน อะไรวะเนี่ย
เอางงเด็ก ลืมขวาน
เอาใหม่ ไม่ใช้ปั่น สวนมา ออกไป ออกไป ไปครับ ผมรู้แล้วเล่นยังไง เราจะไม่เสียเวลา นี่คือ ทำลายไม่ได้
ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
ต้องระวังระวังนะครับ
ลอง ยาวหรือเปล่า
เหยียบมัน
โอ้ my god
เหยียบแล้วไอ้เหี้
หนีดิ
ย ไม่ได้
มันมาแล้ว เออไอ้ห่าโง่
ฟาดมันฟาดมัน เราฆ่ามันได้ครับทุกคน
ได้ยินเสียง
เสียงอะไรวะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ถัง
ไม่ได้ง่ายนะครับทุกคน
เอาไว้รอบเดิม
การที่ให้น้องผมฟังเสียงนะครับไม่รู้ทางไม่รู้สมรงกองต้อยอะไรเลยนะครับผม
เอาไว้อีกรอบ
ก็บอกโคส
ไม่มันมันเป็นเสียงแบบ มันเป็นเสียงแบบบอกไม่ถูกเข้าใจไหมคือมันเป็นเสียงแบบ เสียงเหมือน โอ้
โอ้
หนีสิ
วิ่งผ่านบ้านไม่ได้ด้วย
โอ้ เอา
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เยอะ
เอาใหม่นะทุกคน
แน่นอนว่าถ้า อู
วิ่งยังไงยังไงดอกไม้
้ ใจเย็น
ทำลายวัชพืช เดี๋ยวเจ้านั่นแหละ ไปตีมัน
นี่เสียงคลาดอีกแล้วมันมาแล้ว
ไปตีมัน เห็นละเห็นละตีมันตีมันเราจุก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 
นี่
เฉียวเนี่ยโอ้
โอ้ย
my god
โอ้ my god
อ้าเออ มันกันทางไม่ให้เกิบ
ลงไปอีกทางอื่นเปล่าเผื่อจะมี
เอาใหม่ครับทุกคน โอเคครับทุกคนไปกัน ไปกันเลย
รีบไปรีบไป
เจอแล้ว
นั่นไงเฮ้ยชาร์จก่อน
หวังว่าจะพืช
มันมาอีกแล้วเสียง
อ้ายไม่ทำอะไรเลยเฮ้ย
เมื่อว่าอย่าไปอยู่ใกล้ๆกับไม้เพราะว่ามันจะโผล่มาตรงไม้ตลอด
เจอตัวบินละ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
เดา
ได้ยินเสียงเฮ้ยใส่มือ
เออ
แสงสีโอ้แสงสีฟ้า
อ่า ปั่นไฟหรือเราต้องเอาไฟส่องมันวะมันนี่จะไม่มาไม่รู้อ่ะผมคิดส่วนตัวล้วนๆ
ไม่ ไม่น่าจะเกี่ยว ใจเย็น โอ้
ส่องไฟ
ม
ส่องไฟ
มัน
ไม่รู้แล้วครับวิ่ง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไรล่ะ มันตามมาเลย
ใช่มันตามมาแล้วไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันเฝ้าอยู่มันเฝ้าอยู่ วิ่ง
เร่เร่เร่
เสียงคาดเสียงอะไรเต็มไปหมด่เลย
เร่เร เร่ เร่เร่เร่ เร่เร่
ออกไปจากไร่นี้นะทุกคน
โอ้อะไรนะ
ไม่รู้มันกระโดดเรากระโดดได้เหมือนกัน
โกพารับรับภาพ
เสียงหัวเราะเสียงหัวเราะ
มันคือนะเว้ย
เสียงหัวเราะกูเสียงหัวเราะกูเสียงหัวเราะกู
มา โอ้ยก้มหน้าไว้รับตาปี
ออกนะวะ ช่วยด้วยทุกคนเออ
มันมืดแล้วมันตายแน่นอน
เออ
เกือบเอามาอีกรอบนึง
ชิบหายอุตส่าห์ผ่านได้
เอามาอีกรอบนึงเกือบละ
มันทำทางออกไปด้วย
ถ้าพูดว่าถ้าเราไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเรา ไป ไปทางนู้นไปทางนู้นทางนี้ไง
โหใกล้ๆนั่นน่ะ Destroy สามวีโอ้ทำไฟสามพืชสามมันเดี๋ยวเขาดูก่อนมีตรงไหนบ้างสามมันเนี่ย เพียงแค่หนึ่งอะนะ
ไกลๆนู่นไปอีกบอก กระโดดอยากรู้อะ
กระโดดกระโดดไม่ได้
ได้ปะ
ทางนี้ง่ายสุดทางนี้มั้งใกล้ๆอ่ะง่ายสุดละ
ไป
เมื่อยโว้ย
ต้องรอมันก็
ไป
ใจะเย็น ต้องวิ่งมันจะ มันมีเหนื่อยเปล่า
ไม่รู้อ่ะ อ้าวเจอเลย
โคตรนะกูเฮ้ยใจเย็น
ไม่กลัวโว้ย
เร็วๆดิมันมาเร็ว
เห็นแล้ว
จ้าก่อน
วิ่ง
ได้ยินเสียงอะไรปะ ขวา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 ร้ายซ้ายดีขวา <gasps> my god ใช่ โอ้ my มันจะ
เรามาอะไรกัน
โอ้
อาเจ้าแบงสอย
โอ้
โมแรงกงวิ่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่ต้องสนไฟฉายเราจะไป ข้างหน้า อาฮะ
โอ้
อาโอย
เดี๋ยวมันแกล้งมันอ่ะ
ผมติดตรงนี
โห
้ เสียงกรีดเสียงการ์ดมาจากไหน ใครดึงมืออะไรมาเนี่ย ข้าจะหนีอย่างไร
ต้องลองเพลงมันฟัง
สุดยอดเลยครับทุกคนผมจะชิวๆผมจะวิ่ง
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุ่ย
โอ้ย
โอ้
อย่าจับ
เดี๋ยวดิ
อย่าจับ
รักพี่ไข่หนุ่ยคนเดียวนะพี่
โอ้ยอย่าจับ
พี่มานพี่ลวง
อย่าจับ
กระชูกระช่วงพี่เทงพี่หลวง
อะไรเนี่ย เขียวตื้อเลยทุกคน
เออ เฮ้ยใจเย็น
เสียงใครเสียงใครแงก
กูหายใจ
โอ้
โอ้ ท่าน ซ่อนยังไงได้บ้างอะ
มีทางไหนไปบ้างวะเนี่ยไม่มีทางอะ
โอ้ยไปดิ
หมาดิบ้าเปียว คนจริงเขาไม่กลัวหรอกครับ
เอ้ยไม่ต้องชาร์จแม่งแล้ว โอ้ย โอ้ย
แม่งแม่งวิ่งมาเลยอะไอ้เหี้ย
ไอ้กูไปไงวะเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
หรือว่าหรือว่าแบบพอเองรอมันออกมาจากไร่มันแล้วเองค่อยวิ่งเข้าป่า
นี่เข้าไปไหน
วิ่งเข้าป่าข้าวโพด
เพื่อแต่เราจะโดนขาป่ะ
ลองลองทุกอย่าง
เออโทษนะครับ แต่ขอถึง เอาละครับทุกคน ลองใหม่อีกครั้ง เราจะสามารถ ข้ามผ่านแบบนี้ไปได้ โอเค ต้นไม้ฝั่งนู้น โอเคครับทุกคน ไปกันเลย ทางนี้ทางนี้ กระโดดข้ามแบบสวยๆไปเถอะ เสียงอะไรวะ ฟุดฟาดฟุดฟาด มาแล้ววะ โอ้ย
ไอ้ยื้อหุ้ย อันแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางนี้ไม่ได้ต้องมุด
ใช่ใช่ใช่
เดินก่อนเดินก่อน รอไปเนี่ย
มันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ออกไปจากฉัน ไอ้บ้าเอ้ยมันจะ เกาะทำไมเรา
โอ๊ย
วิ่ง โอ้ย
พอก่อนพอก่อนอย่าลุก ไปทางนู้นก่อนไหม
เมื่อกี้ถึงแล้วนะเมื่อกี้ เสียงใครวะ ไม่ไม่ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนเออ
อันตรายอันตราย
มือมันอะ
มือใคร
มือไอตัวตัวเกาะไง
โอ้
มา
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
มันไม่ตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
บักว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยใส่ใส่เพลง ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ
หัวใจ
อ่ะ
ลงทาง
เราก็ไม่มีทางไปครับทางทีนี้ชิบหายแล้ว
สองไฟสองไฟใช่ไหม
นี่มีทางไปแล้ว
มองหน้าเราเหรอ เมื่อย
มันออกจากไล่ไม่ได้
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เดี๋ยวอย่าอย่าไกลมากไปลงน้ำมัน
ปกคลิปปกคลิป ไป ไอสัตว์เนี่ยปกคลิป
<laughs>
เนี่ยปกคลิป เยอะ ทุกคนครับ ภาพ ไมน์คราฟมันไม่ได้สดใสอย่างที่คิด มันยากกว่าที่คิดเยอะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
จนปัญญา
สวัสดีครับผม